วันพุธที่ 20 ธันวาคม 2566 วันที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร นัดฟังคำพิพากษาคดีของน้องชมพู่ เด็กหญิงอรวรรณ วงศรีชา วัยเพียง 3 ขวบ ได้หายออกจากบ้านไปในวันที่ 11 พฤษภาคม ปี 2563 และพบร่างของน้องวางอยู่บนยอดเขาภูเหล็กไฟ ซึ่งห่างจากหมู่บ้านราว 2 กิโลเมตร ในวันที่ 14 พฤษภาคม ปี 2566 กลายเป็นมหากาพย์ที่ยาวนานเกือบ 4 ปี เป็นคดีที่มีการสืบพยานที่ยาวนานมาก มีจำนวนพยานมากที่สุด มากกว่าทุกคดีที่ผ่านมาก็ว่าได้ อีกทั้งมีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ที่ต้องอาศัยเครื่องมือและอุปกรณ์ที่แตกต่างจากทุกคดี และต้องรอผลการตรวจสอบหลักฐานที่ใช้เวลานานมากเป็นปีๆ ต้องส่งตรวจทั้งในประเทศและต่างประเทศ เนื่องจากเป็นหลักฐานสำคัญที่ต้องอาศัยเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัย มีการใช้แสงซินโครตรอนไลท์ในการตรวจสอบ ซึ่งนับว่าเป็นคดีแรกที่ต้องใช้การตรวจสอบหลักฐานด้วยวิธีนี้ในประเทศไทย อัยการได้ส่งฟ้องบุคคลที่เกี่ยวข้องในคดีนี้2 คนด้วยกัน คือนายชัยพลวิภาและนางสมพรลาโพ ซึ่งเป็นป้าและลุงเขยของน้องชมพู่ในหลายข้อหาด้วยกัน ที่สำคัญก็คือข้อหาที่เกี่ยวกับการพรากเอาเด็กน้อยไปจากบิดามารดา และปล่อยเด็กทิ้งกลางป่ากลางเขา โดยเล็งเห็นผลว่าเด็กต้องเสียชีวิตอย่างแน่นอน และสำหรับนางสมพรลาโพ ป้าแท้ๆของน้องก็ถูกตั้งข้อหาร่วมมือกันเคลื่อนย้ายซ่อนเร้นอำพรางศพ ก่อนที่จะมีการตรวจสอบหลักฐานในที่เกิดเหตุ จนกลายเป็นข่าวดังไปทั่วประเทศและทั่วโลกเลยก็ว่าได้ จนเกิดกระแส FC จำนวนมากที่ออกมาให้กำลังใจและปกป้องจำเลยทั้งสองคน และแทนที่พ่อแม่ผู้สูญเสีย จะได้รับความเห็นอกเห็นใจและความสงสารจากสังคม แต่กลับกลายเป็นว่าสังคมบางส่วนให้ความสงสารเห็นใจจำเลยและเกลียดผู้สูญเสีย ศาลมีการนัดสืบพยานทั้งสองฝ่ายซึ่งใช้เวลานานมากๆเป็นปีๆ เพราะมีพยานและหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เป็นจำนวนมาก และวันที่ 20 ธันวาคมปีนี้ ปี 2566 ก็เป็นวันที่ศาลจังหวัดมุกดาหารนัดฟังคำพิพากษา ก็รอฟังนะคะว่าศาลท่านจะตัดสินเยี่ยงไร จะยกฟ้องหรือจะสั่งลงโทษจำเลย ทั้งสองฝ่ายต่างก็มั่นใจว่าฝ่ายตนนั้นเป็นฝ่ายถูก จะถูกจะผิดเยี่ยงไรนะคะ ก็รออีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะได้รู้กันแล้ว จะอยู่หรือไป จะตายหรือรอด จะจอดหรือจบ
ก็สรุปว่า เราเชื่อว่าน้องชมพู่ ไม่ได้เดินขึ้นไปเอง นะครับอาจจะถูกใครบางคนกระทำด้วยวิธีการใดๆไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม แล้วทำให้เกิดการเสียชีวิตเพราะฉะนั้นคนนั้นต้องรับผิดชอบตามข้อหาที่เราได้ตั้ง ก็ข้อแรกนะ ตอบอย่างนี้แล้วกันว่าตำรวจวางกรอบการทำงานยังไง เบื้องต้น เราก็คิดถึงหลักลอจิกธรรมดา คนที่จะไป ถึงตัวเด็กหรือทำให้เด็กออกจากที่ที่เขาควรจะอยู่ไปที่ที่เขาไม่ควรจะไป ข้อแรก เวลาวันเวลา ที่เด็กหายคนที่กระทำก็ควรจะอยู่ตรงนั้นถูกไหม ง่ายๆเบสิก เราดูว่ามีใครเข้าถึงตรงนั้นได้บ้าง เราสอบปากคำคนเป็นร้อยเนี่ยเราก็จะเห็น ว่าเหลือคนที่สามารถเข้าถึงตรงนั้นได้กี่คน ข้อสอง ข้อเท็จจริงของเรื่องนี้ ฟังได้ไม่ได้ท่านตัดสินใจนะ จากการพูดคุยกับญาติพ่อแม่พี่สาว เขาก็บอกว่าน้องเนี่ย ปกติแล้วไม่ยอมให้ใครอุ้มไม่ไปไหนกับใคร อันนี้ผมไม่ทราบว่าจะเชื่อถือได้ไหมนะแต่ความในส่วนตัวผมมีความคิดอยู่ในใจว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อแต่ที่ผมถามตั้งเป็นประเด็นคำถาม กับ พี่น้องประชาชนที่ฟังอยู่ แยกให้ชัดเจนว่าข้อเท็จจริงหรือแฟกต์ เราได้รับการยืนยันจากญาติพี่น้องว่าน้องเนี่ย ไม่ไปไหนกับใครที่แปลกหน้า ถ้าเราเชื่อเรื่องนี้ ถ้าเราเชื่อเรื่องนี้ เราก็ต้องดูว่าใครที่เข้าถึงตัวน้องได้โดยที่น้อง ไม่ร้อง ไม่มีปัญหาไม่ต่อต้านไม่นู่นไม่นี่หรือถูก ถ้าไม่ใช่แบบนี้ก็อาจจะถูกบังคับไป อันนี้เป็นแนวทางที่เรามานำมาพิจารณา นะครับแต่คือหนึ่ง เป็นคนที่สนิทรู้จักไปไหนได้เลยกับสองไม่รู้จักไม่อะไรแต่ว่าใช้วิธีบังคับหรืออันที่สามสองอย่างผสมกัน เรื่องที่สามที่เรามาพิจารณา คนที่สามารถจะทำให้เกิดเรื่องนี้ได้ เราเชื่อจาก ตรรกะว่าเขาต้องรู้จักภูเขานั้น ใช่ไหมอ้วน
ครับ
เขาต้องรู้จักหรืออย่างน้อยก็เคยเดิน
ครับ
ต้องมีความชำนาญพอสมควรเพราะตำแหน่งที่พบมันไม่ใช่ปกติที่มนุษย์ทั่วไปจะไปเดินตรงนั้น ต่อไปเป็นเรื่องของแรงจูงใจอันนี้เราตอบตรงๆว่าเราไม่สามารถกำหนดไปได้เลยในวันแรกๆว่า คนที่ทำแบบนี้ทำไปเพื่ออะไร หนึ่ง แรงขับแรงจูงใจทางเพศ มีไหมเราไม่ทราบ หรือสอง มีเหตุผลอื่นๆซึ่งเราก็ต้องไปหาไปไฟเอา ว่ามันคืออะไรสิ่งที่เราต้องหาก็คือหาจากการซักปากคำ คนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ความขัดแย้งนู่นนี่นั่นมีไหมอะไรบ้าง หรือไม่ใช่เลย เพราะมีหลายเคสที่เราพบว่ามันเป็นกระทำของคนที่ไม่อยู่ในความคาดหมายของเราเลย แต่อย่างน้อย3ข้อแรกมันต้องเข้า องค์ประกอบนี้ให้ได้ก่อน ไม่งั้นคนนี้ทำไม่ได้ถ้าสมมติคนหนึ่งอยู่อีกอำเภอหนึ่งมันไม่มีทางที่จะมาทำเรื่องแบบนี้ ในวันเวลาที่เกิดเหตุ นะครับ แล้ว อันสุดท้าย
เขาไม่ได้พยามีต้นอยู่
สิ่งที่เราทำนะครับ เราทำงานจากใกล้ไปหาไกล เราดูเราตรวจสอบเราพูดคุยเราซักถามบางครั้งเราตรวจค้นด้วย กับคนในหมู่บ้านกกอก แล้วก็ลามไปเต่างอยบ้าง ไกลเคียงบ้าง เราดูทุก option ที่มันเกิดขึ้น เราได้ข้อสรุปเบื้องต้นเนี่ยที่เราเปิดคลิปให้ท่านรับชม ตำรวจมีข้อสงสัยในใจอยู่ไหมมีเยอะด้วย มีสงสัยใครเป็นพิเศษไหมมี พูดได้ไหมไม่ได้ สิ่งที่ใช้เวลา4 เดือนสำหรับผมไม่ถือว่านาน แต่สำหรับพี่น้องประชาชนอาจจะคิดว่า ทำไมไม่มีคำตอบ นะครับ เราทำงานคดีเราทำมาเยอะ หลายคดีมีความยากแตกต่างกันคดีนี้ถ้าจะมี ความยาก ก็เพราะ มีกระแสต่างๆที่ถูก จะสร้างขึ้นโดยเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือถูกใครสร้างก็สุดแท้แต่ว่ามีผลไหมกับการทำงานไม่ได้กดดันเจ้าหน้าที่แต่ ทำให้งานเรายาก คิดไว้ในใจนะครับ ผมจะเรียนท่านว่าเราไม่ได้รับฟังพยานแค่ว่าพยานพูดอะไร เรารับฟังพยานเป็นส่วนหนึ่งของพยานหลักฐานอีกหลายร้อยส่วนที่เรามี เราไม่ได้ฟังคนคนเดียว ถ้าคนคนหนึ่งพูดอย่างหนึ่งกับเราไปพูดอีกอย่างหนึ่งกับอีกคนหนึ่ง แต่มีพยานอีก3 คนที่พูดกับเขาเหมือนกับพูดกับเรา ถามว่าผมฟังอะไรครับ บอย นะเอาใหม่นะ มิสเตอร์เอพูดกับตำรวจแบบหนึ่ง พูดกับสื่ออีกแบบหนึ่งแต่มี B C D E ไปพูดกับ A เหมือนกันที่พูดกับตำรวจ ถามว่าตำรวจควรจะฟังใคร แต่ว่าไม่พอแค่นี้นะ เราต้องมีวิทยาศาสตร์มาประกอบ
รอดไม่รอด จอดหรือจบ ครบความผิด ดวงชีวิตจะก้าวย่างไปทางไหน อนาคตไม่หมดสิ้น ดิ้นกันไป ใครฆ่าน้องมันต้องตายวายชีวัน เพื่อชดใช้ในบาปกรรมตามที่ก่อ ไม่ต้องรอลงอาญาฆ่าสังหาร หากทำผิดคิดร้ายในสันดาน ก็ให้ศาลท่านตัดสิน สิ้นเรื่องราว ไม่มีใครหนีกรรมไปได้ดอกหนา เร็วหรือช้า อย่าร้อนรุ่มกลุ้มอับเฉา ผิดหรือถูก ย่อมผูกใจไว้ดังเงา ต้องถูกเขาเผาร่างอย่างง่ายดาย ชีวิตใครของใคร ใครก็รัก กว่าฟูมฟักเลี้ยงดูแล เหนื่อยแค่ไหน เกิดเป็นคนควรล้นจิต คิดใส่ใจ อย่าทำร้ายให้ใครต้องวายปราณ ผลแห่งกรรมจะตามติด อย่าคิดหนี ไม่มีที่รอดพ้นคุก ถูกสังหาร คุณความดีไม่มีไว้ให้พบผ่าน ย่อมถึงกาลวันสุดท้ายไม่ตายดี แม้นทำดีย่อมได้ดีไม่มีผิด แม้นทำชั่วมัวเมาจิตผิดวิถี ฟ้ามีตาป่ามีหูรู้ใครดี สวรรค์มีใจนี้เห็นเป็นพยาน สองจำเลยเขาเกยกรรมตามข้อหา รอฟังคำพิพากษามาสื่อสารความผิดนี้ที่หนาหนักมากเอาการจะถูกศาลพิพากษาว่าอย่างไร จะไปรอดหรือจอดจบครบหลักฐานหาพยานยืนยันตรงสิ้นสงสัยหรือว่าทำตามข้อหาพาน้องไป แล้วปล่อยให้ตายช้าๆกลางป่าดง นานหลายเดือนเคลื่อนคล้อยผ่าน เนิ่นนานนัก ที่หนูน้อยน่ารักจากดับสูญ ไร้ร่องรอยหลักฐานค่า น่าอาดูรเอ่ย ไม่รู้มูลเหตุจริง เพราะสิ่ง ใด ทั้ง พยานทั้งหลักฐานอันเป็นเท็จ คือสาเหตุที่ทำให้ ไม่ถึงไหน ต้องสูญเสียงบประมาณ จน บานปลายผลสุดท้ายยังจับใคร ไม่ได้เลยแต่คงอีกไม่นานวัน ผ่านปีเก่า คงเห็นเงาหัวใครหาย ได้เฉลยถูกศาลสั่งให้ตกเป็นเช่นจำเลยกับความผิดที่เปิดเผยเฉลยมา ใครทำกรรมเอาไว้ อย่างไรนั้น คงถึงวันอวสาน คือคลานหา เวรกรรมปล่อยไว้นานนานกาลเวลา คงถึงครารับกรรม ตามน้องไป กฎแห่งกรรมทำไว้ นี้ไม่พ้น จะต้องโดนโทษทัน ขันหัวหายฆาตกรรมอำพรางศพจบสิ้นไป แผ่นดินใส จะได้สูงพุ่งขึ้นมา เด็กเล็กๆตาดำๆยังทำได้ คนจันไร แล้วระยำกลำบาปนา ไร้หัวใจ ไร้ดวงจิต คิดเมตตา ไม่น่าที่จะเกิดมา เรียกว่าคน ช่างใจชั่วแล้วซ้ำใจ ต่ำช้า ยิ่งกว่าม้าขี่เรือนทาง ข้างถนน สันดานดิบตัวหยิบบาปในคราบคน สงสารแม่ ที่เบ่งพ้น ก้นออกมา ตอนจะเกิดคงชิงมา มันมาเกิด นี่หรือคือสัตว์ประสาทเลิศนักหนา ใจ ต่ำต้อง แสนสมเพชเวทนา อนาถา น้ำใจ ไร้ ปราณี ต้องโทษทันสถานใด ให้สะสม ขุดหลุมถม ฝังดินกลบเป็นศพผี ทั้งที่มีลมหายใจ ไม่ใยดีให้ธรณีสูบร่างหายตายทั้งเป็น ถึงรู้สึกสำนึกได้ ในตอนนี้ก็ไม่มีการอภัยให้ได้เห็น ลงมือฆ่าชีวิตใครยังใจเย็น ทั้งซ่อนเร้นศพอำพรางยังตั้งใจ ก่อนจะทำยายไม่คิดปลิดชีพฆ่า คิดเมตตาสงสารน้องบ้างไหม ต้องโทษทันขั้นประหารมันน้อยไป เข้าใจไหม ไอ้ทุเรศแสดแดนคน ให้ศาลสั่งพิพากษาฆ่าให้หมด ให้มันชดใช้กรรมสักพันหน ขุดขี้เถ้ากระดูกมาฆ่าเวียนวน ให้ทุกทนเป็นหมื่นหน จนสะใจ ขอวิญญาณน้องลอยไป ให้สูงเถิดจุติเกิดในภพที่ดีสดใส ให้แคล้วคลาดปราศจากซากแดนใจเอ่ยให้ห่างไกลอมนุษย์สิ้นสุดกรรม